เด็กน้อยแก้มป่อง ณ หมู่บ้านกลางหุบเขา มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งชื่อว่า ฟ้าใส เธอเป็นเด็กที่มีแก้มป่องแดงระเรื่อเหมือนลูกชมพูสุก จนทุกคนในหมู่บ้านชอบเรียกเธอว่า ฟ้าใสแก้มป่อง ฟ้าใสเป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสและมีน้ำใจ เธอชอบช่วยคุณยายทำขนม ช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ และมักจะยิ้มแย้มเสมอ ใครๆ ในหมู่บ้านก็เอ็นดูเธอ วันหนึ่ง ฟ้าใสเดินเล่นอยู่ที่ชายป่าและพบกับลูกกระต่ายตัวน้อยที่บาดเจ็บ เธอรีบอุ้มมันกลับบ้านและขอให้แม่ช่วยรักษา ไม่เป็นไรนะ เจ้ากระต่ายน้อย เดี๋ยวหนูจะดูแลให้เอง ฟ้าใสพูดเบาๆ พร้อมลูบหัวมันอย่างอ่อนโยนหลังจากนั้น ฟ้าใสก็ให้อาหารและเฝ้าดูแลกระต่ายทุกวัน จนกระทั่งมันแข็งแรงและกระโดดโลดเต้นได้เหมือนเดิม แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องปล่อยมันกลับคืนสู่ป่า ฟ้าใสกลับรู้สึกใจหาย แม่ของเธอยิ้มและบอกว่าลูกทำดีแล้วนะ การช่วยเหลือคนอื่น แม้กระทั่งสัตว์ตัวเล็กตัวเล็ก ก็เป็นสิ่งที่มีค่าฟ้าใสพยักหน้า แม้จะแอบเสียดายแต่ก็ยิ้มอย่างภูมิใจ เธอค่อยๆ วางเจ้ากระต่ายลง แล้วมันก็กระโดดหายเข้าไปในพุ่มไม้ แต่ก่อนจากไป มันยังหันกลับมามองเธอราวกับจะขอบคุณ ตั้งแต่นั้นมาฟ้าใสแก้มป่องก็ยิ่งเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน เพราะเธอไม่เพียงแต่มีแก้มป่องน่าหยิก แต่ยังมีหัวใจที่อบอุ่นและอ่อนโยนอีกด้วย